ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรัก ชาวราศีกุมนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรัก ชาวราศีกุม ชาวราศีกุมได้ไพ่ Two of Cups สองถ้วยนะคะ ได้ไพ่ Eight of Swords หนึ่งดาบนะคะ ได้ไพ่ Eight of Wands หนึ่งไม้เท้านะคะ ชาวราศีกุม หน้าที่การงานธุรกิจคุณต้องออกไปพบปะผู้คนให้เยอะ นะ คุณต้องออกไปพบปะไปพูดพูดคุย ไปประสานงาน ไปสื่อสาร ไปขอความช่วยเหลือ ไปขอความอนุเคราะห์ ต่างๆนะคะ ชาวราศีกุม คุณอย่าทำงานโดย โอ้ย ฉันทำคนเดียว ฉันทำแผนกเดียว ฉันทำส่วนเดียว ฉันไม่ยุ่งเกี่ยวใคร ฉันลุยคนเดียวเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะไม่ได้รับความช่วยเหลือ ปัญหาอุปสรรคจะเยอะในหน้าที่การงานหรือธุรกิจนะคะ ชาวราศีกุม ช่วงนี้คุณต้องออกไปคุย ไปพบปะ ไป สังสรรค์ ไปพูดนะคะ นะคะ ทำยังไงก็ได้สร้างสัมพันธ์ สร้างพันธมิตรทางธุรกิจทางหน้าที่การงาน สานสัมพันธ์ทางธุรกิจทางพันธมิตรทางหน้าที่การงานหรือทางธุรกิจนะคะ คือพูดง่ายๆคุณอย่าทำอะไรด้วยตัวคนเดียวชาวราศีกุมนะคะ งานหรือธุรกิจที่คุณทำอยู่ ถ้าคุณทำคนเดียวโอกาสที่จะประสบความสำเร็จยาก โอกาสที่จะประสบความสำเร็จ โอกาสที่จะไปเป็นไปตามที่คาดหวังที่ปรารถนาก็ยาก ถ้าคุณลุยคนเดียวอ่ะ คือบางครั้งบางครั้งเขามองว่าเหมือนคุณไม่เห็นหัวเขา <laughs> ไม่เห็นหัวเขา หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแล้วแต่แล้วแต่คนจะคิดบางคนก็เฮ้ย งานตรงนี้มันบางครั้งมันเกี่ยวกับเฮ้ยมันเกี่ยวกับแผนกนี้ส่วนนี้ หัวหน้านี้คนคนนี้แต่คุณไม่ไปคุยกับเขาเลยอ่ะเขาก็ยากที่เขาจะอำนวยความสะดวกในการทำงานให้กับคุณนะคะชาวราศีกุมดังนั้นการทำงานทำธุรกิจสำคัญที่สุดชาวราศีกุมต้องออกไปพบปะ พูดคุยนะคะขอความอนุเคราะห์ขอความร่วมมือกับเขานะคะเขาจะอำนวยแล้วก็เปิดทางให้คุณราบรื่นราบรื่นนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่โอ้ยฉันลุยคนเดียวฉันไปคนเดียวดิ่งเดียวเดียวเลยไม่สนใจใครเลยอะไรเงี้ยอย่าทำนะคะยาก <laughs> ถ้าคุณ ลุยคนเดียวดิ่งดิ่งคนเดียวเลยไปคนเดียวเขาจะเอาเท้าไปขัดขาคุณไว้นะ ระวังเขาจะขัดจากที่คุณจะประสบความสำเร็จคุณจะล้มไม่เป็นท่าเพราะว่ามีคนหมั่นไส้เอาเท้าไปขวางคุณไว้นะกำลังจะวิ่งไปเนี่ยเขาแหย่เท้าออกไปขวางคุณทันทีนะคะจะเป็นลักษณะประมาณนี้อันนี้คือเชิงเปรียบเทียบนะคะชาวราศีกุม คุณต้องออกไปคุยโดยเฉพาะคุยกับเพศตรงข้ามเพศตรงข้ามเนี่ยจะทำให้คุณติดต่อประสานงานได้ราบรื่นนะคะเขาจะอำนวยความสะดวกและก็เปิดทางในการทำงานหรือทำธุรกิจของคุณได้ดีมากนะคะชาวราศีกุมไปพูดคุยนะคะพูดย้ำนะคะพูดจาดีๆนะไม่ใช่ไปพูดจา ผงผางใส่เขาอะไรเงี้ยคุณคุณรู้ชาวราศีกุมเอางี้ดีกว่าคุณรู้คุณรู้ว่าต้องใช้น้ำเสียงต้องใช้คำพูดต้องใช้การกระทำพฤติกรรมอ่อนโยนนอบน้อมแบบไหนเพื่อเข้าไปขอความช่วยเหลือความอนุเคราะห์ประสานงานแล้วก็ติดต่อคุยกับเขาคุณจะรู้นะคะ ช่วงแรกๆคุณต้องแบบคือคุณต้องดิ้นรนต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆหน่อยนะคะชาวราศีกุมไม่ว่าในงานหรือธุรกิจก็ตามนะคะคุณต้องดิ้นรนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันหน่อยช่วงแรกนะคะคุณจะอยู่กับที่แล้วรอคอยอย่างเดียวไม่ได้ชาวราศีกุมห้ามอยู่กับที่นะคะต้องลุยต้องบุกเบิกต้องฝ่าฟันนะคะแล้วคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จชัยชนะ ชัยชนะความสำเร็จรอคุณอยู่พอคุณได้พอหรือบางคนก็มีโอกาสที่จะแบบ อยู่ดีๆคุณก็ฟลุกได้บางครั้งคุณไปคุยไปติดต่อไปประสานเขาไว้แล้วแหละแต่บางครั้งคุณคิดว่าไม่ได้ไม่ได้งานนี้ไม่ได้ไม่โอกาสที่จะได้ยากหรือโอกาสที่จะได้ความร่วมมือหรือโอกาสที่เขาจะเปิดทางหรือโอกาสที่เขาจะช่วยเหลืออนุเคราะห์ยากแต่อยู่ดีเขาก็ฟลุกฟลุกขึ้นมาแบบเขาโอเคยอมช่วยเหลืออนุเคราะห์สงเคราะห์เปิดทางอะไรให้อะไรเงี้ยบางครั้งนะคะบางครั้งถ้าคุณเข้าไปดีคุณก็มีโอกาสที่จะได้สิ่งฟลุกๆกลับมาเหมือนกันบางครั้งคุณก็ไม่คิดว่าไม่ไม่ได้หรอกแต่คุณก็เข้าไปติดต่ออย่างนั้นแหละเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรเขาเกี่ยวข้องกับแผนกเขาหน่วยเขาคุณก็เลยจำเป็นต้องไปคุยแต่บางทีในใจลึกๆคุณคิดว่ามันมันไม่ได้มันไม่ได้หรอกไม่ได้รับความช่วยเหลืออนุเคราะห์จากเขาหรอกแต่อยู่ดีเขาดัน เออเอาเขาดันเปลี่ยนใจ ช่วยเหลืออนุเคราะห์คุณมาซะงั้นอะไรเงี้ยคุณจะได้อะไรบางครั้งฟุกๆมาแบบฟุกๆนะคะ คือบางครั้งคุณไม่ได้คาดหวังในสิ่งที่คุณไปติดต่อประสานงาน ไปพบปะไว้หรอกค่ะบางครั้งคุณไม่ได้คาดหวังถ้าคุณไม่ได้คาดหวังอ่ะมันจะมีโอกาสได้แบบฟุกๆมานะคะไม่ว่างานหรือธุรกิจ การเงินก็เหมือนกันบางครั้งคุณไปดิวเรื่องการทำ อะไรเรียกอะไร กู้ยืมเงินหรือขอทุนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะบางครั้งคุณไม่คุณกู้ทุนกู้ยืมเงินหรือขอทุนหน่วยงานองค์กรเพื่อมาทำโปรเจกต์โครงการอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งคุณก็คิดว่าไม่ได้แต่อยู่ดีมันอาจจะได้ก็ได้นะคะอย่าไปคาดหวังสูง คือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ตรงไหนที่ควรไปคุยไปพบปะไปติดต่อไปประสานงานไปสื่อสารไปขอความอนุเคราะห์ ขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยคุณต้องลุยคุณรู้ว่าเขาให้ไม่ให้ก็ช่างคุณต้องไปก่อน นะคะชาวราศีกุมเขาจะให้ไม่ใช่ให้ไม่ให้หรือไม่ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ตามคุณต้องไปพูดก่อนนะแค่แม้แต่ความบางครั้งคุณไปพูดไปคุยมาแล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาคงไม่ช่วยเหลือหรอกแต่อยู่ดีเขาก็ดันโทรมาบอกว่าโอเคเขาพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้คุณอะไรพร้อมให้การช่วยเหลือคุณพร้อมให้การสนับสนุนคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้เงินฟุกๆเข้ามาเหมือนกันนะชาวราศีกุมมีโอกาสได้ เขาเรียกอะไรต่างแดนต่างชาตินะถ้าชาวราศีกุมถ้าคุณไปทำงานทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างแดนคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จเร็วแล้วก็สูง ได้เยอะได้ที่ตามที่คาดหวังและก็ปรารถนานะคะชาวราศีกุม ลองดูนะคะถ้ามีโอกาสใครไปสมัครงานไว้ที่จะไปทำงานต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะได้ไปสูง นะคะมีแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลารอคอยหน่อย นะคะแต่มีโอกาสที่จะได้ไปทำงานในต่างประเทศหรือมีโอกาสที่จะโยกย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศนะคะยิ่งใครไปทำธุรกิจหรือทำงานในต่างประเทศมีโอกาสพบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองสูงมากสูงมากถ้ามีโอกาสนะคะถ้าไม่มีโอกาสก็ไม่เป็นไรดิ้นรนในประเทศก็ได้ ดิ้นรนในถิ่นของเราก็ได้นะคะในหน้าที่การงานเส้นชัยความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะชาวราศีกุม นะคะอย่าย่อท้อนะคะคุณต้องลุยต่ออ่ะคุณคุณอย่าชะล่าใจในเรื่องงานต่างๆนะคะ เนี่ยอันนี้หมายถึงการพบปะพบปะผู้คนติดต่อประสานงานนะคะ อันนี้พอเสร็จแล้วคุณจะได้รับความช่วยเหลือความอนุเคราะห์ความสำเร็จชัยชนะจะรอคุณอยู่สิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ปรารถนารอคุณอยู่ประมาณนี้นะคะ ส่วนการเงินการเงิน ชาวราศีกุม นะคะ มันจะเงินตรงนี้มันจะมาจากความมั่นคงทางหน้าที่การงานการธุรกิจของคุณ มันจะมีเงินเข้ามาค่อนข้างทำให้ชีวิตคุณอยู่สุขสบาย นะมากขึ้น นะบางคนก็มีถามว่ามีโอกาส คือคุณคุณต้องดูขนาดธุรกิจกับดูงานของคุณ ถ้าคุณทำธุรกิจขนาดกลางขนาดใหญ่เงินก็จะเข้ามาเยอะ แต่ถ้าคุณทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆเงินก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ตามคือตามอัตภาพของมันไม่ได้แบบ ทำธุรกิจเล็กก็ได้ขนาดเล็ก พอทำธุรกิจเพิ่มขึ้นมาอีกมากกว่าเดิมหน่อยก็จะได้มากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย หรือทำงานทำงานก็เหมือนกันขึ้นอยู่กับตำแหน่งหน้าที่การงาน คือเงินมีพอกินพอใช้ แต่ถ้าใครทำขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่ก็จะเข้ามาเยอะหน่อย แต่ถ้าใครทำขนาดเล็กแล้วก็ทั่วๆไปเนี่ยก็มีเข้ามาพอประมาณไม่ขาดมือสะดวกสบายในการใช้เงินเหมือนกันนะคะ มีโอกาสที่จะร่ำรวยข้างหน้าไหมมีชาวราศีกุมมีโอกาสร่ำรวยมั่นคงทางการเงินในอนาคต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องลงมือทำด้วยนะคะ ชาวราศีกุม ต่อไปเข้าสู่เรื่องความรัก ความรักชาวราศีกุมนะคะ คุณมีโอกาสได้คืนดี นะคะคืนดี ถ้าใครทะเลาะกันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ กับแฟน บางครั้งทะเลาะกันจนไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารไม่ได้คุยกันเลยนะคะ หายกันไปนานสักพักช่วงใหญ่ช่วงหนึ่งเลย อยู่ดีคุณก็จะมีโอกาสได้กลับมาคืนดี ได้กลับมาพบปะพูดคุยกันนะคะ สื่อสารกันแล้วก็สานสัมพันธ์กันไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสที่จะถึงขั้นมั่นหมายหรือแต่งงาน ถ้าการได้กลับมาคืนดีเรื่องความรักนะคะ ใครก็ตามที่ได้กลับมาคืนดีเรื่องความรักเนี่ย ความสัมพันธ์คุณจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ ที่ใช่ มันเหมือนเป็น คือบางครั้งช่วงที่เราคุณกับเขาทะเลาะกันต่างฝ่ายต่างแยกย้ายต่างไม่ได้คุยไม่ได้พูดกันนะ คุณก็ออกไปเจอสังคมอีกแบบนึง เขาก็ไปเจอสังคมแบบนึง มันทำให้คุณและเขาได้ประสบการณ์มาแล้วก็เข้าใจแล้วก็เข้ามาหาที่จะรู้วิธีที่จะมามาใช้ชีวิตร่วมกันหรือปรับความเข้าใจกันหรือใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน คือเหมือนต่างคนต่างแยกย้ายเพื่อไปหาประสบการณ์ แล้วก็จะวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะ ถามว่าการกลับมาคืนดีก็เหมือนการมีคนเก่าจะหวนกลับมา ความรักก็มีคนเก่าที่จะหวนกลับมาประมาณนี้นะคะ แล้วการหวนกลับมาครั้งนี้มันจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ขอโทษด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ นะคะ หรือแต่งงานแล้วนะ ความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างไปได้ด้วยดี ไปได้ด้วยดีนะ แทบจะไม่มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องความรักเลย นะคะ ถ้าคุณคิดอยากจะแต่งงานก็มีโอกาสได้แต่งงานนะคะ ชาวราศีกุมถ้าอยากจะมั่นหมายกันก็มีโอกาสได้มั่นหมายกันแล้วแต่นะคะ ว่าใครจะเจอสถานการณ์แบบไหนนะคะ แต่ก็มีมีบางคนบางคนนะ คุณดูด้วยบางคนก็มีอาจจะแบบ ยังไม่อยากแต่งงานนะคะยังยังไม่อยากผูกพันก็มีแล้วแต่มันจะมีทั้งแบบที่สมสม มีโอกาสที่จะสมหวังในเรื่องความรักแต่บางคนก็เลือกที่จะ ขออยู่เป็นโสดก็มีก็มีบางคนก็มีความสุขกับชีวิตความเป็นโสดของคุณ นะคะอืม ประมาณนี้บางคนเจ็บปวดเรื่องความรักเจอปัญหาอุปสรรคเรื่องความรักมาเยอะก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันถึงฉันมีความสัมพันธ์ต่อไปฉันก็ไม่อยากมี ผูกพันกับใครอ่ะ บางครั้งชาวราศีกุมแค่อยากคบกันเป็นแฟนหรือคุยกัน อยู่ด้วยกันในฐานะคล้ายๆเพื่อนแต่มากกว่าเพื่อน <laughs> แต่คำว่าแฟนก็ใช้ได้แต่ยังไม่ถึงอยากผูกพันถึงขั้น สร้างอนาคตร่วมกันเพราะว่าบางครั้งคุณเองก็หรือเขาเองก็เจอความสัมพันธ์ที่มันแย่ในเรื่องความรักบาดแผลในเรื่องความรักมันทำให้คุณไม่รู้จักรู้จักรู้สึกว่าไม่อยากผูกพันในความรักก็มีแล้วแต่แล้วแต่นะคะว่าใครจะเจอทางไหนบางคนเจอคนเก่าหวนกลับมาแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นส่วนคู่ไหนที่มีปัญหามีอุปสรรคด้วยกันจะกลับมาคุยกันเคลียร์กันมากขึ้นและความสัมพันธ์ก็จะไปได้ด้วยดีนะคะส่วนบางคน บางคู่ก็มีโอกาสที่จะอยู่ด้วยกัน เออไม่ใช่ค่ะมีโอกาสที่จะแบบยังอยากคบกันเป็นแฟนอยู่นั่นแหละแต่ยังไม่อยากคาดหวังเรื่องการใช้ชีวิตคู่หรือแต่งงานหรือสร้างครอบครัวด้วยกันเพราะว่ายังไม่อยากผูกพันด้วยเหตุการณ์ด้วยประสบการณ์ในอดีตไม่ว่าคุณหรือเขาเจอมาในเรื่องความรักมันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีทำให้คุณเลยไม่อยากจะไปเข้าไปผูกพันหรือไปยึดติดในเรื่องความรักความสัมพันธ์มากเกินไปนะคะแล้วแต่ตัดสินใจเลือกเองชาวราศีกุมคุณรู้ตัวดีว่าคุณจะเลือกใช้ชีวิตแบบไหนอย่างไรและตัดสินใจในเรื่องความรักอย่างไร แบบไหนนะคุณเข้าใจนะชาวราศีกุมแต่คุณต้องเลือกและก็ตัดสินใจด้วยตัวคุณเองนะคะคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ